รอดูจีเพื่อนนะมึงรอมึงรอดูจีเพื่อนมาเพื่อนมามามาตั้งสติมาเพื่อนเราทางมาเร่งไวเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกลัวว่าแน่เห็นนะแต่ไม่รู้เขาอยู่ไหนมึงมไหวว่ามึงคว้าแล้วน้าชรนาชวนะกูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่โอเคนะเสรแล้วน้าผมโป้ไหมเห็นแล้วโอเคเล้ฮะรอไม่ผมแนนเราจะเข้าไปตรงฝั่งฝั่งทุยฝั่งหลังไฟเขาหรือว่านี่เอ้ยมีมีนิออนอ้อมนิออนอ้อมนิออนอ้อมหลังนะ ไปมันยังไม่ออกนะรอรอียงยายังไม่ออกยังไม่ออกเอ้ให้หมดแล้วบอกไม่จะจะไปหลังบ้านเราหลังบ้านเขาบอกแล้วนะกูไปกูไปสองฝั่งเลยยานคนนึงอ่ะเอาใครเถียงยาคนนึงนะวงขึ้นแล้วบอกนะวงขึ้นแล้วบอกนะโอเควงขึ้นนะเขาเอ้ผมโปรเตมานะผมโปรเตมานะโปรสามสี่คันเลยโปรสามสี่คันวอลเลยวอลเลยมามามาเล่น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 ไปไหนหลังบ้านเขาใช่ปะปอกสอูกกระพังอยู่ตอนนี้ปะกระพังอยู่ อยู่ปากได้พังอยู่กูเบิร์เบิร์ตเบิร์ตเกาะทิ้างหนนึงกางยิงอยู่กางยิงอยู่มึงอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งไปโอเคอย่าเพิ่งมายังยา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 งยูงคุ้ไม่อยู่วิธียิงมึงได้ไงวะไอ้ควยหลังบ้านหลังบ้านเพื่อนกูเบิร์ตเกาะทิ้งไม่คันนึงไอ้น่าจะเอ็กเหลืองหรือเฟอร์เหลืองเลยไมึงมาดูมึออกว่ายังไงก่อนกขาได้ รถพี่จอนอยู่นี่นะอยู่ตรงกองปูนอ่ะกองกองปูนฝั่งเออเอกว้างกว้างอ่ะตามแผนตามแผนตามแผนบ้านเราขย<ง>า <tte? S 2> ขยอะหนักว่<ม>า<ย>เราขายอะหนักว่าเราขายอะเราเราดมขึ้นอ่ะเราดมาขึ้นเอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยตอนนี้เขาอยู่ตรงเข,ขาสองคนเขาสองคนเลยเขาซ้ายเหรอลูกไฟเหรอฮอมโปอ่ะไอเขาฮอมโปที่เขินที่เขินคือนบนหนักกูยิงอยู่เขาล้มสอเลยเขาล้มสอเลยต้องเรียกนะ ผมนีกลมๆกูไปกูขับมาเคลื่อนมาแอบหลังหลานค้าไอ้เนี่ยไม่เรียว่าไงบ้างตรงไหนนะเมื่อเอาคนเดียวพอแค่เจแค่เจอกูแค่พอมึงเอาคิดเรียบมาพอได้ได้กำลังไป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 หยู่ตอนสองแล้วตอนนี่สิบสองเอตอนนี้ตรงเอตอนนี้ตรงเอไปหนึ่ไอ้เนี่ยมีมาเชียร์ไปเรียบมีมีมียิงเพี้ยอยู่แต่เพิ่อนเรียบเข้าจุด สีสิบมาช่วยยังอย well, ู 2> 2> oh, right. ่คุณเราคุราอยู่คุราอยู่อย่าพูงมาเ่าป่ะป่ะป่่วป่ะปะปออปอป่ะปะ่อนให้่ยู่ะ่ะป่ะป่ยป่ะป่ะป่ะปหลังไฟ่่่ะป่ะ่ะป่ะป่่ะป่ะ่ะป่ะ่ะย่ะ่ะป่ะ่ะ่ะู่ะป่ะปะป่่ะะป่ะป่ะปะะ่่าป กาเจออีกเขามาสาคันเลยเขามาว่าสามคันนะหลักแล้วกูบอกกูบอกมีวิชั่นนี้ออนแล้วก็นี่เลยเขาเขาเขาเข้าได้นะมึงมาหมได้เลยใจเย็นใจเย็นเอ็กสองใครวะข้างหลังเอกสองพี่ต่อหรือใครวะกูกูกูใช่ใช่ใช่ระวังระว่งข้างหน้าพี่เต็มเลยนะเยอะเลยนะไอ้เนี่ยมีวิชั่นตามหลังมึงเนี่ยอยู่หลังโฮมโปรเขาไล่มาเร็วอยู่อะ ฟันตรงอุโมงค์ตรงตรงที่ตุยทงเอนะมึงรัปั๊บไอ้ฝั่งนะไอ้ตรงที่พี่ตอกกับเจ๊ผมอะมีทั้งทีที่ทั้งวิชั่นเลยนะเขาวนๆอยู่ทางนี้หมดเลยไอ้รู้ว่าไอ้ใช่ปะที่อยู่บนกูฟังกูมึงรู้ออกปเลยมึงอยู่มึงอยู่กับการไรกันไอ้รู้มึงก็ว่ากูดูไม่ออกอะตูดอะ ผมผมผมเองไออระวังนะข้างหน้ามีทั้งทีจีทั้งวิชันเลยนะเขาเล่นสติกันสามอ่ะเฮ้ยสวยแล้วปะเนี่ยไม่อย่างอย่างนี้ยังไงก็ไฟไม่เกิดมึงยังไม่ต้องมาเขายังไม่ได้ผมแดงใช่ใช่มึงก็ไม่ต้องไฟดิมึงก็ยื้อไปเลยมึงก็ยิงยิงยิงเฉยอ่ะไม่แต่แต่เราอย่าเพิ่งแหลมเยอะนะตอนนี้เขาเจอแค่กูใช่ใช่ไอ้พมแดงเราห้ามแหลมนะคนอื่นยังไม่ออกมาใช่ปหมกูยังยังโอเคกูยังยังกูหนีมาไกลเลยกูหนีมาไกลเลยครับเพราน้าอยากได้กูอยู่ตอนนี้คือเข้าพรมแดงมาวนข้างหลังไฟเราเยอะมากเว้ยแต่คืือออเเเเรราาาาาาายยู่่กลงไไไฟคแแบบบบ้้้มมมสถขดว เนี้ยไดแหละผมหนีออกมาไกลๆเลยเดี๋ยวเขาลูกกูมาฝั่งรางรถไฟนะขึ้นไปตรงทางเขาโพเลิศนะเขาว้านเรือเซนอะเลี่ยมเลียมเรียมต้องออกมาจากตรงนั้นอีกหน่อยปะอันนี้ผมผมออกมาเลยนะออกมาไกลๆแล้วแบบว่าแค่แค่แค่สิบีบชัลระนะชัลระนะชัลระนะไปชัลระนะเข้าไปชัลแล้วเขาปังแล้ววอมาวอมาปักแล้วมึงวัวเลยอารมมามาอารมมามามาฝั่งกูมาฝั่งรางรถไฟ จากบ้านคืยเลยนนะจุดต้องไปก็งมึงกูอยู่ข้างข้างมึงนะโอเครอเขาพังเฮ้ยไอเด็กอยู่ข้างหลังไฟเราเติมปืนแล้วเึงไอ้สองเลยไอ้สองมึงเลยไอ้สองเลยมีคำนึงกันไปจอยไฟนะอยู่หลังบ้านเราเยอะนะ ะรูโดนไล่นะช่วยหลังบ้านให้หลังบ้านเยอะมากอะหลังบ้านเยอะมากนะโดนไปคนนึงเข้าเข้าเข้าใน EMP ได้ป่าวะเยอะมากคุณโดนไล่เยอะมากต้องเข้าวะถ้ากว้างเงี้ยเออไปนโดนไล่สาวสวยสวยคุณร้องไปคุณร้องไปหลังโฮมโปหลังโฮมโปต้องออกไปซ่อมนะทรายอ่ะอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาไปเล่นที่อื่นเสียเวลาไปมาคุณโดนถ้าโดนไล่เยอะพี่ก็แล้วก็รอยังกูแต่งวะเนี่ยโลคพัง เลี้ยมรถพังวี่เลี้ยรถพังวิเลี้รถพังหลังไปวี่งจับรถนั้งจับรถนั่งจงเมาเดี๋ยวรับมืออย่างเงี้ยยี่หงยี่หงแล้วผมแดงหน่อยไปเข้าวงกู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 เข้าวงหน้ากูกูตายสวยเคสัต์เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่าแน่แน่เยอะกว่าแน่แน่เยอะกว่าแน่แน่เอ้าฮะ ตรงนี้ไม่น่าใช่วะ เปลี่ยนเป็นปืนเลยปืนเลยเอ้ยดูป็นมีดปืนมีดจะเยอะปืนมีดจะเยอะหมดแล้วเป็นมีดเป็นมีดน่ยแล้วมดแล้วเป็นมีดเลยที่่เป็นมีดเลยโอเไหวจ้ดี่ไหวจ้ดี่ไหวจ้าต่ำเฮียอะไรฝัดต่ำเมียอะไรฝัดต่เียอะไรไม่ไหวกันูเลยพวกมงต้องไม่ไหวกูเลยเีฝัดเลยกูเลยเฮียอะไรอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงเฮียเสียอ้เียเียอ้็ ไอ้โง่ไอ้ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่อะไรอ้บัดไอีอะไรไอ้อะไรตบีอะไรตบีอะไรบตบมีอะไรมาบอกเปล่ามาบอกเปล่าีีีีไไไออออ้้้้้เเเหหยยยย ดีเดี่ยวในจากคดีเคพ่อเยี่่่ดีเดี่ยวในคุณจากคดีเคไอ้ไฟ่่ดีเดี่ยวนคุณจากคดีเคไอ้โง่ดีเดียวจะดีเคไอ้ฝันดีวีอะไรไอ้ฝันมึงจะไปดีเคไอ้ยี่อะไรไอ้โง่ไอ้ยี่่่วาย กูรู้จักแต่ดีเคเฮียดีกับบิกูไม่รู้จักไอ้ฟันมึงเฮียอะไรไอ้ฟันมามึงเฮียอะไรขวนมึงปาอะไรของมึงฮะมึงจะพูดอะไรเอ้ยเตอตว้ตัวคเวนควเวนควเวนจุกันจุกันไปกัไอเราจุกันุกันไม่ไจุกันเุกจุกไจุกไปจุกไปเลย

ดูแลตัวเองดีๆนะไอ้สัวไอ้เจ้าไอ้เจ้ไม่เจ้าไอ้เู้าไอ้เจ้ไอ้เจ้าอ้้าไอ้เ้าไอลู้าอ้เจาไอ้เ้าไอ้้าอ้เ้าไอ้เ้าไอลเ้าอจ้้เา้เจาไอหเไอ้เจ้าไเไอู้้ไอ้เไอ้เ้ไอ้เไอ้เ้าไอ้เอเไอ้เไอไอวเไอ้ไอเไอไอวเไอ้เจอ้เไอเ้ไอวเไอ้อะเไอไอ้ากอะเตอยเาอ้เจอ้เจาไ ไปไหวไนี่กบะไปนี่กบะไปนี่กบะผิดพี่แซมถือซอบพี่ซอบพี่ซอบอซอ่ซอบมันจะชุบมาเลยนะถือซอบไปไปตายไปเลยตายไปเลยหน่อยตายไปเลยหน่อยถือซอบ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 ไหนเออพี่เฟอขอหนึ่ง <laughs> ไอ้ยังก็ไม่ด่าโคตรมันเลยไอ้เป็นอย่างเลือนเลยว่ะไม่มึงไม่แพ้มึงไม่แพ้มึงแดกแล้วมึงคืนแล้วมึงแดกแล้วมึงแดกแล้วมาลายสัตว์กรโดดไปกรโดดไปกรโดดไปไปเจอคืนรถกระโดดไปเห็นกูไหมพุ่มเพื่อนโฟกัสพุ่มน้อยพิ้งค์อยู่ขวามือมึงพิ้งค์พิ้งอยู่ขวามือมึง

ไม่เห็นอะไรเลยว่ะไอ้เหียไปดูไปนเลยดูไปดูนเลยไปดูไปนเลยฉันว่าเราโดนว่ะดูไปเลยว่าเราโดนว่ะทุกคนดูไปดูไปกันเลย ไปชุเปบชเพื่อนไปชุบเพื่อนไปฟังเสร็จกูชุบเพื่อนให้ผมฟรีวะ่ะแหลมไปหน่อยขวยแหลมไปหน่อยนึงนึกว่าชนะแล้วไม่เป็นไรถือว่าได้ด่าอยู่ <c oughs> โอ้

โอ้ยมึงอะไรเนี่ยไม่พกเรียกเลยพี่หมีดีๆพี่แบบนั้นต้องเอาศพเงือนตรงนี้เหรอวะาณะคณะนี่นณขนาดขณาทีคณะมึงชูนิน้วกา ยิงแล้วพี่นี่เป็นคนนั่งไปยิงลำบากจังวะยิงวะม,มันตายวะพี่เพื่อนเราตายวะ้องอนบอกอะไรบ้างเพื่อนไอ้เหี้ยโลตายใช่พี่มันตาย เอาศพเพื่อนนะพี่เอาศพข้างนอกอะรถมึงอยู่ไหนอะอยู่ข้ axy, างในพี่อยู่ข้างในเอาไม่ได้พี่มีเขาตามเอาพี่เด็กมาดิาเขาจับแล้วเขาจับแล้วตแตกไปแตกแตกแตกเขาแตกชิวๆเลยเรียบไปไหนเรียบอย่าอย่าอย่า,ยาตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาไม่ได้นะไม่ได้นะหลังปั๊มหลงังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊ม หลังปั๊มสองคนหลังปั๊มไฮเวย์อ่ะหลังปั๊มไฮเวย์อ่ะหลังปั๊มต้องลบๆเกี่ยวล้มเกี่ยวหลังไว้เจ้าลบท่าอกลบไปเอาหรป่าต้องเหรอเขาไม่ตามแล้วพีเขาไม่ตามแล้วต้องออกเออมันโดนคืนแล้วออกนะแล้วก็หาศพข้างนอกเพื่อนติดมือมาก็ดีนะเดี๋ยวคุณแจ กุรอตาสามกันลงน้ำไปเลยสิลงน้ำไปเลยบวไปกู้เครื่องข้างนอกเหรอไม่ไม่แค่รถรถข้างนอกเขาเยอะวะยี่ปืนเราไม่ไหวป่ะใช่ไหมไม่ไหวกูโดนหายข้างหน้าขึ้นเร็วข้างโคตรเยอะเลยว่ะ ไม่ไม่กลัวออกออกเนี่ยแล้วมึงติดติดติดมือเพื่อนมาคนละศพเนี่ยก็น่าได้อยู่ไว้เคาได้อุ้มแค่สามสิบก็และวไงไอ้โดนตามมาโดนตามมาแต่แต่ถ้าไม่ได้ลงน้ำไปเลยไหนตอ่นั้นกูช่วยไม่ไหวไว้เฮียเยอะมากไว้เฮียนั่นคือเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบข้างในไหวตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วใช่ข้างในมันไม่ไหวเกือบไหวแล้วพี่กับมาขายนิดนึงผมฟรีไปสองรอบเราเยอะกว่ะหนูข้างในอ่ะใช่ แม่<อ>เราข้างนอกมันโดนลุมแบบว่ารดเยอะไฟสามยังได,ได้เล่นเราไล้เล่นอย่างเรื่อยๆเราอูเรามาเลยผมอบอกให้ได้เสียวอะ่ะเดี๋ยวเราเขาก็ตายแคยตอนนั้นเชฉยๆเอ้ยมึงอยู่ไหนกันนะ่ยในวอร์กะลงน้ำบัดนี้ตัดน่มึงมั่มนะมั่มอะไรเพ่ช่วยยิงนะช่วยยิงไปแล้วตอนแรกอะ่ะ ผมเห็นชูนิ้วกางไม่หยุดด่าคุยเลยพี่ไม่ว่ามึงงงไม่ไม่ฟสามมาได้พี่ไปนี่ผมไม่เล่ทำไมทำไมมึงมึงลงไปเล่นอ่ะรถพังเลพี่คือผมแบบรถพังแล้วผมจะซ่อมมันก็ไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าผมเลยบอกก่อนเข้าไปว่าเอ้ยผมเข้าวงนะเข้าไปถึงผมก็เยี่ยวนอโคตรซุนอ่ะเข้าไปถึงเข้าไปจัดแบบด่าเลยผมไปถึงไอ้กากไอ้โง่เสียวแล้วมึง ดีเดียวแต่คือดีเคเขไม่จักดูไว้ผมเข้าไปซัดลั่นให้อะ่ะใช่เหรอเว่ามึงน่าจะโดนมากกว่ามั้งผมเข้าไปลั่นให้ไม,ไม่ไม่อยู่ในพุม่มหรอกไม่แล้วหลังนั้นเพปผมโดนแล้วผมแล้วผมไม่รู้เป็นใครผมก็ยัดแทงมันมันแทงแล้วมันก็หลบตีผมได้ปะแล้วมันคือไอ้โจโ้เฮียผมฝันมันดา่ามันดา่นดาหูด,ดับเลย <laughs> เอ้ยโอ้โหดูผู้แคสไอ้เฮียยังอยู่พี่ อยู่ไหนอ่ะหลัมันหลับเอาอะฮัลโหลหลุดป่ะเนี่ยฮัลโหลอยู่นี่ผมไม่หลับมันน่าจะโฟกัสกันอยู่โฟกัสแล้วก่อนเพื่อนโฟกัสแล้วก่อนรู้ว่ากำลังตั้งใจลงน้ำก <c oughs> ่อนนะกูคุยลงน้ำอยู่ครับนี่ยอ๋อไม่เหอ,อแสดงว่ามันก้าวหายใจอยู่พี่หมีกู <c oughs> กูเห็นไอ้หมายไอ้หมายมันโดนใช่ป่ะกูยังโดนอีกสามคันเลยเรียมแบบปืนเขาเยอะจัดอะเยอะเยอะเยอไม่หมาเข้ากูเข้าไฟไปตอนที่จะไปดูหัเหมือนเขาเล่นแบบจับคู่เล่นเพราะว่ากูเห็นวิชั่นอะขับคู่กัะไอ้นี่ไฟกลางกับไฟไฟเรนอะคือกูไปไปกู้เพื่อนใช่ป่ะแล้วกูอยู่ข้างบนโฮมโปรเนี่ยตอนเนี้ยคือกูยิงฟรีให้แบบเยอะจัดอะสุดท้ายแบบแพ้รถจริงไหมไอ้ชนรถแม่งโคตรเยอะกูเข้าไปจะจะเอาศพเขาออกไอ้เหี้ยกูโดนไม่ไอนนี้เราเล่นกับดูไว้ไงตอนเล่นกับดีวันเราก็แบบว่า ไม่ด่าครับเล่นกับดีวันเราไม่ต้องคิดคําด่าอื่นเพราะเราจะไม่ด่าครับเล่นกับดีวันน่ะเราไม่ต้องคิดคําด่าครับเพราะเราจะไม่ด่าครับมันคนละก็มีกันเราด่าปิดได้นี่ยโคตรสวยเลยตัวผมมันสวยมากเลยพี่เออจริงๆของรำนี้โอเคมากอ่ะแต่ก็ต้องรอผมว่ามันอาจจะมีจุดที่พลาดกว่านี้มั้งแต่ว่าผมเร่องนี้ผมฟรีอ่ะเฮียของจริงไม่เรามีผ้าแบบเกลือนหน่อยๆปะเกลือพี่เกลือแต่ทำไมไอ้นี่พี่ผมว่ามันเยี่ยงโพสิชั่นหน่อยๆว่ะพี่ พี่เห็นพี่นึกภาพหน้าโฮมบอยป่ะมันอยู่ตรงไอ้ถังขยะตรงพุ่มตรงพุ่มที่มันชุบผมอ่ะเคยที่ตรงนั้นอ่ะแม่งแบบว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาแบบได้ไว้เขาแบบเขาได้โซนนั้นแต่เราได้โซนกลางพข้าอกป่ะเขาลยแบบว่าถ้าเขาตายกลางเขาก็ไม่ดีตรงนั้นไงสวยแล้วว่าเราเนี่ยสวยแล้ว ค่อยปรับเอาว่าพลาดอะไรอ่ะก็มันแบบมันเรื่องแต่ว่ามันเรื่องพลิงงานนิดหน่อยว่ะเพราะถ้ามุมจากที่กูเข้าไปเล่นในไฟแล้วไหมแบบว่ามึงเห็นมึงในภาพตรงหน้าฮอมโปถังขยะออกใช่ปะไอ้ตรงนั้นอ่ะคือเขาอ่ะได้โซนนั้นเว้ยซูมนะกูยิงฟรีซูมซ้ายอ่ะแต่คือระยะคือแบบเพื่อนเราอยู่เกาะกลางเก็บบ้านระหว่างเกาะกลางกับไม่แต่คือเพื่อนเราอ่ะได้เพื่อนเราอ่ะได้เกาะกลางใช่ปะกับฝั่งบ้านแต่เฮียมันมันมันจะมีพื้นที่เล็กๆแค่แบบแค่เสี้ยวนิดเดียวอ่ะเขาอ่ะได้พื้นตรงนั้นเว้ยแต่เขาได้สุดได เราเก่งในวงแดงเข้าใจปะพอวงแดงหมดไปทีนีรถรถเขาอ่ะมันจะเพิ่มแบบประสิทธิภาพเข้ามาแบบว่าล้อมยิงเอาจังหวะ่อยอ่ไม่จังว่นะเว้ยถ้าแต่เพาว่าถ้าเราเล่นหน้าคุกว่าษนะเพราะว่าหน้าคุกมันคือพื้นเพียวๆเลยว่าเราแดกกัวให้มันแบบมีโพต้นไม้มีพุ่มเฮียอะไรอ่ะแบไ้ีม่แต่ว่าถ้ามันแบบว่าตรงพื้นเพียวๆว่าเราแดกแดกกับอร่อยอ่ะแรงไฟสามเราเดี๋ยวเราแดกเขาแดกกับดอกอ่ะเดี๋ยวอุ้มทีเดียวยี่สบเอามจเลยนะ คือเขาเขาไม่่ใชเราทีเดียวหายย0สเลยหรอไม่เราอุ้มเขาครับกูอุ้มทีเดียว25่เ็มเลยไม่ก่อนก่อนอันนี้กูบอกอ่อยโรแล้วล่ไม่ต้องบอกบกัวไม่นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อะ่ะไม่รู้ไอโนบอกมันมเดี๋ยวเดี๋ยวน<ร>ี้เดี๋ยวเลนี่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ตามไปแดกมาปืนนอกบอยบอว่าไม่ไวเพื่นดูผมว่าเพิ่มได้เต็มที่ยเว้ยได้อีก2งคนไปแบบอะไรแค่แบบจับเจนอะไรเงี้ยแ้วแบบจับเจนที่เหลือันนี้ไปแต่สัตว์อย่างหนึ่งนะกูเดี๋ยวต้องขวิดพี่โยัดแม่งม่งถเอ แต่เอาจริงๆถ้าถ้ามันดีมันก็ดีนะมันแบบมันก็มันมันยังไม่ถึงมันมันยังไม่ถึงเวลาไงมันแบบมันมันต้องกืนอ่ะคือตอนตอนกืนแกถือไม่ได้ไอ้หมายไดูไปอ้สองมิเกลผิดฝั่งเฮียอะไรนะเกลผิดฝั่ง